สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nana Feel Good Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายโดยทั่วไปนะประจำเดือนมิถุนายน 2565 สำหรับชาวราศีกุมหรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาถึง 14 มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในเรื่องของภาพรวมกันก่อน ถ้าให้พูดรวมๆเลยนะ เดือนนี้ต้องบอกเลยว่าชาวกุมคุณแฮปปี้มากขึ้น การงานการเงินดีขึ้น ปัญหาคลี่คลายขึ้นไอเดียความคิดต่างๆโลดแล่นมากขึ้น สติปัญญาความคิดสร้างสรรค์ดีมากขึ้น ธุรกิจการค้าเด่นมากขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าภาพรวมคือหลายๆอย่างดีขึ้นจากเดือนที่แล้วมากๆเลยนะ แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจนะคะ ก็จะเด่นในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ การพูดการเจรจา การติดต่อประสานงาน การเป็นตัวกลาง ซึ่งมาขายไป หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา นะคะ หรือว่า งานธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่ม ก็โดดเด่นมากเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงคนที่ทำงาน เกี่ยวข้องกับการเดินทาง Delivery พวกนี้ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใครที่คิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีอาชีพเสริมหารายได้เสริม เดือนนี้มีโอกาสเริ่มทำได้นะคะ เป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการเริ่มต้นด้วยเช่นเดียวกัน หลายๆคนอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรที่เราชอบ ที่เราคิดวางแผนมานานแล้ว และยังไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะ เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้ทำและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจนะ คือต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นอะไรที่ถ้าขยันแล้วเห็นผลงานแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีผู้ใหญ่ที่จะคอยสนับสนุนคุณทางด้านการเงินอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภกันนะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือ support คุณ ให้คำแนะนำคุณในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นชาวธาตุลมที่คุณจะต้องระวัง อาจจะทำให้คุณเครียดนะ ชาวธาตุลมคือกุมมิถุนตุลนะคะ อาจจะกดดันคุณทำให้คุณประหม่าทำให้คุณค่อนข้างตึงเครียดในเรื่องของการวางตัวการทำงาน หรืออยากจะคิดอะไรนอกกรอบก็อาจจะกังวล เพราะว่ามีคนจับตามองคุณอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ขอให้คุณมั่นใจนะ ถ้าคุณวางแผนมาดีแล้ว คิดมาดีแล้วนะคะ ก็ให้ลองนำเสนอดูหรือว่าการลงมือทำปฏิบัติแล้วปล่อยให้ผลงานเป็นตัวพูดแทนเรานะคะ เขาก็จะเล่นงานคุณไม่ได้ เพราะว่าในภาพรวมแล้วค่อนข้างเห็นความสำเร็จรออยู่เยอะอยู่พอสมควร ขอแค่คุณอย่าย่อท้อนะคะ อาจจะแค่มีผู้ใหญ่จับตามองเท่านั้นแหละ มันทำให้เราเกรงหน่อยเท่านั้นเอง แต่ก็มองในแง่ดีก็คือเราจะได้ระวังมากขึ้นไม่ประมาทในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ภาพรวมก็ดีมากๆเลย คุณค่อนข้างจะ เรียกได้ว่ามีความสุขมากขึ้น มีความสมดุล มีความ balance ทางด้านจิตใจ แล้วก็อารมณ์ได้ดีมากขึ้นกว่าเดือนที่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเจาะดูเพิ่มเติมในรายละเอียดของการงานการเงินสุขภาพความรักกันเพิ่มเติมนะคะ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของการงานกันนิดนึงนะคะ การงานอย่างที่บอกว่ามันจะดีขึ้นนะ แต่อยากให้ระวังในช่วงต้นเดือนสัปดาห์แรกนะคะ มันอาจจะติดขัดปัญหาในเรื่องของมีคนผิดนัด เลื่อนนัด ผิดคำพูด ผิดสัญญา ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ในช่วงสัปดาห์แรกนะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณวางแผนให้ดีๆ แล้วก็ใจเย็นๆ เวลาที่เกิดปัญหานะคะ ให้ตั้งสติใจเย็นๆนะ ไม่ต้องวู่วาม แล้วก็ไม่ต้องเครียดกังวลมากจนเกินไปนะคะ ปัญหาทุกอย่างมันแก้ไขได้ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเรารู้ก่อนอยู่แล้วเนี่ยให้พยายามวางแผนสำรองเอาไว้นะคะ แผน 2 แผน 3 นะ กรณีที่ อะไรที่มันคลาดเคลื่อนไม่เป็นไปตามที่เรานัดหรือตกลงกันไว้ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าปัญหามันก็มีแค่ช่วงต้นเดือนนะ หลังจากวันที่ 7 เป็นต้นไปอะไรๆมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ การเจรจา การติดต่อประสานงาน หรือการดีลกับหน่วยราชการ หน่วยงานต่างๆ อะไรพวกนี้ หรือแม้กระทั่งการค้า การดีลกับลูกค้ารายได้ใหญ่ๆ ออเดอร์ใหญ่ๆ อะไรพวกนี้ ค่อนข้างที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะได้ดีลใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ลูกค้าใหม่ แล้วก็เป็นออเดอร์ที่ได้เงินเยอะนะคะ หรือว่าอาจจะได้โปรเจกต์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับทางราชการเข้ามา แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำเงินให้คุณได้เยอะเหมือนกันนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะได้งานใหม่ลูกค้าใหม่ที่เป็นออเดอร์ที่เรียกว่าสร้างชื่อสร้างตำแหน่งให้เราเลยก็ได้นะคะ เรียกได้ว่า ผลงานช่วงนี้ถ้าคุณยิ่งขยันมาก มีโอกาสประสบความสำเร็จมาก แล้วก็ผลงานเข้าตา มากๆนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่อาจจะเป็นชาว ราศีตุลนะ หรือว่าอาจจะเป็น ผู้หญิงนะคะ ที่จะช่วยคอย support ช่วยเหลือคุณต่างๆ อะไรพวกนี้นะ ก็เรียกได้ว่า มีคนจับตามอง มีคนคอยผลักดัน เพราะฉะนั้นขอให้คุณลุยงานให้เต็มที่นะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยภายในเดือนนี้นะคะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปในภาพรวมนะ เดือนนี้การเงินจะดีขึ้นนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่าง หรือมีโชคลาภเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ หรือในบางคนนะอาจจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนให้การสนับสนุนคุณนะคะ ในเรื่องของการเงิน นะ แล้วก็บางคนนะคะที่อยากมีรายได้เสริม รายได้เพิ่มเติมอาชีพเสริม จากการทำอะไรที่คุณรัก ทำอะไรที่คุณมีความรู้ความสามารถเฉพาะตัว แบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินเพิ่มเติม จากความสามารถพิเศษของตัวคุณเอง แล้วก็เป็นการทำสิ่งที่คุณชอบ อาจจะเกี่ยวข้องกับงานศิลปะ หรือการ เขาเรียกอะไรอาหารเครื่องดื่มนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสอน อย่างเช่นการสอนพิเศษการให้ความรู้อะไรก็ได้ที่มันมาจากทักษะภายในตัวคุณเนี่ยแหละเอามาเปลี่ยนเป็นเงินทองได้นะคะในช่วงเวลานี้คือการเงินขาเข้าไม่มีปัญหาไม่น่าห่วงนะคะแต่ทีนี้ในส่วนของขาออกมันจะมีรายจ่ายที่คุณอาจจะไม่ได้แพลนเอาไว้หรือว่า เป็นรายจ่ายที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะขาเข้าเงินเยอะก็จริงแต่ขาออกก็มีเงินเยอะพอสมควรนะแล้วก็บางคนอาจจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องของการเดินทางอาจจะเป็นการท่องเที่ยวหรือการจะต้องโยกย้ายบ้านสถานที่อยู่ที่ทำงานอะไรพวกนี้แล้วมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมานะคะหรือว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือคนในครอบครัวนะคะหรือว่า งานสังคมหรือยานพาหนะการเดินทางรถยนต์อะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้วางแผนการเงินให้ดีถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนเงินอาจจะเข้ามาเยอะนะอยากให้ไม่ประมาทนะคะวางแผนการเงินให้รัดกุมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อย่าลืมเก็บเงินสำรองเอาไว้นะในกรณีที่คุณอาจจะต้องใช้เงินฉุกเฉินหรือว่าควักเงินจ่ายอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนในช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะแต่ว่าในภาพรวมก็คือสถานการณ์ดีขึ้นมั่นคงขึ้นเนาะ มาต่อกันที่เรื่องของความรักกันบ้างนะคะเริ่มต้นจากคนโสดก่อน ถ้าช่วงที่ผ่านมานะคุณมีการ อาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงาหรือว่าเลิกคุยกับใครไปสักคนหนึ่งไม่เป็นไรนะคะในช่วงเดือนนี้นะคุณจะมีคนใหม่เข้ามานะคะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนหรือว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณด้วย หรืออาจจะกลับกันนะสถานการณ์นะคะแต่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนน่ารักเป็นคนโรแมนติกเป็นคนเอาใจใส่เป็นคนใส่ใจรายละเอียดละเอียดอ่อนทำเข้ามาแล้วทำให้คุณ happy มีความสุขและมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีได้นะคะก็ยินดีด้วยล่วงหน้าสำหรับคนโสดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากให้ดูให้ดีๆด้วยนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้ามามันจะดีไปหมดนะก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะแต่มีโอกาสที่จะเจอคนดีๆแหละในช่วงเวลานี้นะทีนี้ในส่วนของคนคุยนะคะแล้วสถานะยังไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะคะโอเคว่าคุณอาจจะมีการได้พบปะได้เจอกันมีการเข้ามาหาหรือได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันทำอะไรบางอย่างด้วยกันแต่ว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะทั้งคู่นะคะยังดูมีความที่รักอิสระอยู่ยังไม่อยากจะผูกมัดอะไรมากนักนะคะก็ยังอยากจะลันลาหรือว่าให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ถ้าถามหาความชัดเจนอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ว่ามีโอกาสที่ได้ใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเดินทางร่วมกันหรือว่า มีความสัมพันธ์คืบหน้าไปอีกนิดนึงมากขึ้นนะคะสำหรับคนมีคนคุยนะ ทีนี้ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้ต่างคนอาจจะ ต้องทำงานหนักมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาสวีทจี๊จ๊ะกันมากเท่าไหร่นักแต่ว่าคุณน่ะคบกันด้วยความเข้าอกเข้าใจคือ รู้ว่าใครเป็นยังไงมาแล้วนะคะคบกันมานานจนรู้แล้วว่าต่างคนต่างเป็นยังไงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้หาเวลาหรือพยายามติดต่อ keep in touch กันเนาะคืออย่าทิ้งเว้นระยะห่างกันเยอะเกินไปนะคะไม่ว่าจะยุ่งยังไงอาจจะส่งความห่วงใย พูดคุยกันทักทายกันหรือผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะคะถ้าไม่มีเวลาไปเจอกันแค่อย่าให้ระยะห่างมันมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะสิ่งที่ต้องระวังเยอะๆในช่วงเดือนนี้นะคือเรื่องของกระดูกเข่าขาไหล่หลังอะไรพวกนี้นะที่มัน เป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังนะคะแล้วก็ เรื่องของออฟฟิศซินโดรมการอยู่ในท่าเดิมๆซ้ำๆนะคะบางคนอาจจะต้องมีการกายภาพหรืออะไรเข้ามาช่วยนะคะหรือการนวดแผนไทยอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ลองดูแล้วกันคือยังไงถ้ามีอาการให้อยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของโรคเก่าๆที่มันจะกลับมาโรคที่เคยเป็นแล้วหายไปหรือว่ามันเคยดีขึ้นแล้วแล้วช่วงนี้มันอาจจะย้อนกลับมาอีกทีก็ได้เพราะฉะนั้นให้ดูแลสุขภาพให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เยอะทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะออกกำลังกายเท่าที่เราไหวนะก็ดูแลสุขภาพกันมากๆด้วยนะคะสุดท้ายนะคะคำแนะนำจากไพ่ Oracle นางฟ้าของเรานะคะอย่างที่บอกเลยนะเดือนนี้ชาวกุมนะคะในภาพรวมแล้วคุณจะดูมีความสุขมากขึ้น ก็ขอให้ดึงพลังบวกออกมาเยอะๆนะคะมองโลกในแง่ดีใช้ชีวิตให้มีความสุข balance สมดุลอะไรหลายๆอย่างปัญหามันจะคลี่คลายไปมากขึ้นนะคะแล้วก็ภายในจิตใจของคุณเองมันก็จะเข้มแข็งขึ้นด้วยนะช่วงเวลานี้นะคะดีแล้วนะคะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยในแง่ของการพัฒนาตัวเองแล้วก็การที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จมันต้องเริ่มจากภายในใจของเราก่อนนะคะคุณเป็นคนเข้มแข็งมากกว่าที่คุณคิดนะเพราะฉะนั้นคุณสามารถทำอะไรก็ได้นะคะถ้าคุณมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้สำหรับคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะไพ่ก็อยากจะบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่นะคะความดีกรรมดีที่คุณทำไว้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารับรู้นะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถือนะคะเขารับรู้ในเรื่องของ สิ่งดีๆ ที่คุณได้ทำไว้ แล้วก็เขาดูแลคุ้มครองปกป้องคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิต ในการใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขนะคะ ก็ขอให้ชาวกุมทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากๆ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อะไรที่คิดหวังไว้ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันทุกคนเลยนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะ รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ